วันรีวันรีวันนี้คือวันตูกจริงนะทุกคนนะใช่ใช่แล้ววันนี้คือวันตู่จริงแล้วมึงไปไหนล่ะพี่เฟงมาเอาหินเอาหินเลยพูดดีๆเดี่ยเอาหินดิเฮ้ยเราเป็นคนจริงอ๋อวันนี้วันนี้เราจะมาเป็นคนจริงถึงวังนะทุกคนนะแม่งใช่ใช่ผมว่าวันนี้คือวันตู่จริงที่ทุกคนเอ่อทุกคนไม่ได้ทาอะไรเลยทุกคนต้องหยุดเรียน เนื่องจากว่าทุกคนจะต้องไปวันจูจีนี่ต่อให้มึงเป็นคนลรามึงเป็นคนอีสานมึงก็จะได้ไปวันจูจีนี่ทำไมเหรอไม่รู้เหมือนกันโรงเรียนแถวบ้านกูบ <c oughs> ้านนอกชิบหยไม่มีใครนับถือจีเลยได้หยุดเรียนเฉยเลยอะสูดยอดไปเลย <c oughs> <c oughs> โอเคทุกคนก็คราฟซูดไปพีไปนอนไปนอนท่านผู้ชมทุก <c oughs> ท่านกันดูรักกันใครับผมวันนี้เราหยุดเกมไมครับในไมคครับเอาชิลล์ในปาร์ตี้สิบกันแล้ว ถึงสิบแล้วเว้ยคือต่อจากพาร์ทก่อนนะทุกคนคือตอนนี้เราได้สร้างหมู่บ้าน ABC ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือแต่เอาขึ้นไปใช่ไหมใช่เหลือแต่แบบเราแค่เอา ABC ไปต่อว่าแล้วนั่นนะนั่นนะนั่นแล้เออทำไมมันมีเออแบบมีหลอดอยู่ข้างบนหัวนด่ไวะพี่แล้วเราจะมาสังหารบอสกันนะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่เวฟจะไปทำการสร้างไอ้นี่เว้ยเราจะมาสร้างที่ปั๊มเอนเจอรแ ว้าวเออเนี่ยจะได้เลเวลกันทวนหน้าแล้วเออเราจะได้มาทำดาบแบบสุดโกแล้วทุกคนเราจะฟาร์มของสุดโทดเพื่อไปฆ่าเอเนอร์แมนนะทุกคนนะกุ้งงตรงนึงนะนี่คืออะไรเนี่ยไอ้บ้านอีหลังเนี่ยไม่บ้านหลังเลยไอ้นี่ไงเนี่ยข้างๆไอ้ลังโจรเนี่ยอ๋อข้างๆลังโจรใช่ไหมอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยสร้างพี่แต่ตอนนี้มึงมาฆ่าบอสบอสไอ้นี่จนเฮ้ยเรามี้ี่ว่ะมีนี้อยู่โอเคป ไอเดี๋ยววันนี้เว้ยพี่เราจะมาสร้างไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะอะไรเหรอนี่ไงไอ้ที่ปั๊มน่ะที่ปั๊มแล้วมันสามารถปั๊มเบรคได้แบบโคตรดีเลยไหมทุกคนอู้เอาแล้วตอนที่เราต้องกันมากกว่าแป๊บนึงแป๊บนึงวัดดัเป้าเราอะาดเฮ้ยอะไรเกิบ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 เฮ้ยๆตบไหลเฮ้ยไม่ตบไหลเลยเฮ้ยิงโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ใครไม่ได้กูตกกระจายด้วยวะพี่เฟรมยิงไอ้บ้าเลยปุ๊บลงไป แล้วมึงจะบังกูจะไปไหนเฮ้ยลงไปแล้วลงไปแล้วสวยๆตีมันตีมันโอ้โหสเจรีตันโอ้โหดาบเราก็ตีแรงเหมือนกันเนี่ยโอ้บอสอันนี้มันเป็นบอสโง่ๆทุกคนเราข้าไมได้แบบง่ายดายดูดิโอ้ตายบีซี่ไปโอ้โหม,มาเลยว่ะป้าดเดี๋ยววันนี้นะครับผมตอนนี้พี่เฟรมเนี่ยได้ฟาร์มของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมพี่ฟาร์มไปเยอะขนาดไหนไหม เออนิดนึงไปต่อขึ้นมาพี่ต่อขึ้นมาต่อขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวเร็วเรเต่อขึ้นมาต่อเฮ้ยมึงจะปิดต่อต่อมาพีต่อมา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 เฮ้ยอะไรดูดิทุกคนดูเป็นบังเราเนี่ยเปิดแปมสายตาโอ้ได้ของงูงูมาเดี๋ยวเราต้องไปเก็บไว้ข้างบนก่อนทุกคนเดี๋ยว็ดเด็ดเดนี่กูจะเด็ดเด็ดเด็ดแล้วพี่ฟาร์มไว้ตรงไหนอ่ะอยากจะรู้ไงในกล่องนั่นไงกล่องหน้าบ้านกล่องหน้าบ้านไอ้ฟาร์มอะไรไว้บ้างอ่ะ หินลาวาแล้วก็เผาหินไว้อ๋อหินลาวาแล้วก็เผาหินขั้นเดียวทั้ี่เผาหินขั้นเดียวอันนี้เราเก็บไว้เดี๋ยวทุกคนอันนี้เราเก็บไว้แล้วก็อันนี้เก็บไว้อุปกรณ์นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเนเธอร์สตาร์มันได้คาถาใช้ไม่จำกัดเนี่ย่าลืมเออเนเธอร์สตาร์สามารถคราฟไปนี่ได้คาถานี่แบบเรามีเยอะไหมอ่ะอีฟีมีสอนมีสอนได้อยู่เสยๆๆอีฟีดีนี่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์โอ้โหอะไรเต็มตัวไปหมดเลยวะ โสวยงามบิ่สวยงามอันนี้เราจะเก็บเ,เ,เดี๋ยวพี่เว็บว่าเราจะต้องคเคลียร์ของที่อยู่ในตัวออกให้หมดนะฮะแล้วก็เราจะเอาของพวกเนี้คือเราจะต้องของพวกเนี้ยเอาไปใส่ไปในกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างกันซ<ช>ึ่งบอกเลยว่าตั้งแต่เรามีคาถาดิถ้าเกิดว่าเราจะสร้างอะไรพวกเนี้ยมันอีซี่มากโออีซี่เลยใช่ไหมไอพี่มันจะพอวะสบายสบายพี่มึงเผาน้อยมากมันจะพอเหรอนี่น้อยเลยเนี่ยเออกล่องนึงเลยด้วยใช่น้อย แค่ในกล่องหนึ่งไม่พอไม่เปในตัวพี่มีอยู่ในตัวพี่มีอยู่มีอยู่เยอะขนาดไหนเอ่อห้ากล่องโอ้ไม่พอพี่พอพอมั้งไม่พอโนเอาดูเอาไม่น้อยยอมไหไปเอาไปเอาอีกไปเอาหินทั้งล่างไปเผาอีกเอาไปไปไปเก็บไปเก็บเก็บหินลาวาก่อนเออเอาไปเอาไปเอาไปเก็บเอาไปทุยเอาไว้ไปเก็บเอาไม่ใช่เด็กไปเผาทิ้งไว้เออไปเผาทิ้งไว้กูเป็นอะไรกันลิ้นอูเนี่ยไปเก็บอะไร ว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างกันเดี๋ยวทุกคนซึ่งพี่เฟรมอยากจะสร้างต่อจากหูเราจะใช้ระยะทางในการจับบล็อกนะฮะให้เป็นเขาเรียกพี่เฟรมเราสามารถคราฟไม่ได้เนี่ยคราฟแหละอุ้ยผมว่าเราไม่จําเป็นก็ได้นะเว้ยคือเราต่อแค่บล็อกเดียวแล้วก็ไปถึงที่ปั๊มแล้วเราก็ทําเป็นแบบว่าไอ้พี่เอาเอาใช่ไงก็ใช่ไงเอาถังน้ำมาด้วยถังน้ำมาด้วยต้องการถังน้ําผมจะต่อห่างจากเออ่ เกาะตรงนี้นะทุกคนประมาณกี่บล็อกเนี่ะประมาณหกสิบสี่บล็อกประมาณสักสามกรองครึ่งใช่คือเราต้องการให้มันไกลที่สุดนะครับผมมันจะได้ดรอปมาแบบง่ายๆกระจกกระจกคอยทุบออกทีหลังใช่ไหมเออใช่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 แต่ว่าเราจะเอาเป็นแบบปั๊มเลเวลไหมหรือว่าเราจะเอาเป็นแบบปั๊มอะไรปัม๊มลองเอาสองที่อ่ะเออเราต้องทำสองที่เบเบ็ดอันหนึ่งแล้วก็เลเวลหนึ่งอันนี้เอาเอาเวลก่อนละกันเฮ้ยเอาเบเบ็ดเอาเบเบ็ดเอาไปทำอะไรเออกูจะทำดาบลาบบอส เอาเวลก่อนเวลอีบีเบดดีเลยบีเบดบีเบลดเลเวลเลเวลอะไรทุกคนเดี๋ยวเวขาตอบล็อกกันนะทุกคนนะให้พิเฟมเราเอาขอมาที่นี่ด้วยเอามาเยอะๆเลยเดี๋ยวเขาตอบล็อกแป๊บนึงน่าจะใช้เวลานานจัดไปโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทําการต่อมาแบบโคตรใจแล้วก็เสียงตกใต้หามากเลยนะคือแบบวิ้งเส้นทางแค่บล็อกเดียว อะไรนะพี่ดีแล้วดีแล้วไปเออเดี๋ยวกูร่วงไปตายเลยกันนะพี่ออฟเดอะเกมเราจะยังไม่อยากจะตายนะทุกคนนะมาเดี๋ยววิวว่าเราคือเราจะต้องทําไอ้นี่เวฟเฟรมเราต้องทําให้แบบว่าคือให้มันตกลงมาแล้วตายพอดีอ่ะกี่บล็อกห้าสิบป่ะประมาณห้าสิบบล็อกน่าจะตกมายังไงก็ตายเวคือเราต้องการให้มันตกมาแล้วแบบยังไงก็ตายทุกคนนั่นแหละฮะคือสิ่งที่เราต้องการเพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างกันเลที่วาร์ปให้ไม่ต้องห่วงนะ ฮะเราจะทําอะไรนะที่ว์ปที่ว์ปที่ว์ปอ่ะทุกคนเขาจะสร้างที่ว์ปอ่ะนี่ประมาณตรงนี้เอออันนี้กีิบ็รกอ่ะออันนี้มันต้องสร้างขึ้นมาอย่างงี้อ่าเดี๋ยวพี่วิาต้องตีกรอบก่อนเว้ยเวลาเราสร้างอะไรนี้นี่แล้อันนี้อันนี้ต้องวะเฮ้ยพี่เฟรมมีนี่ปหมมีชิบหายแล้วผมไม่ได้เอาไม้มาแล้วกูจะลงยังไงวะอ้าวแล้วฉันจะลงยังไงเล็กกูก็ไม่ได้เอามาชิบหายแล้วเราต้อง มีน้ําในนี้แ่บมีน้าในในกระเป๋าเป่ามีมีแต่ไม่มีเหล็กอโดจบเล็้ไม่พกกับคุณอโดจบเลท้กคุเดี๋ยวนะกูต้องเอานี้ไปเก็บแล้วเราก็จะต้องใช้บล็อกอันนี้มาแทนเราจะมาทําที่ปั๊มเอ็นเจอร์แมนซึ่งเป็นที่ปั๊มโคตรแจ่มเราจะกลายเป็นพระเจ้าโดยการที่เราจะสร้างมีออซิเดียนเหรอเนี่ย ฮะห <1, S 2> นึ่งสองส<ร>ามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่เอ็ดยีบสบาสิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามี่สกสจ็ี่สิบอ็ด่สห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปก็น่าจะตายแล้วล่ะทุกคนฤ <ตก S 2> บรกฎบ้านเราไม่มีหรือ พี่ต้องแลกเอมีซีโอหูตกใจกูตกใจทุกบล็อกหมดเลยปงเลยแต่ตอนนี้พี่เอาเอาอะไรก็ได้มากูุลงทีจะเอาลงยังไงล่ะตอนตอนนี้เอาอะไรก็ได้มาเอากูุลงดีว่าไม่นานกูุงคงตายวันนี้แน่เลยแบบเด็กเด็วกูไปช่วยไม่ต้องห่วงอันนี้เราเอ้ยค่าเราต่อไปประมาณสักยี่สิบบล็อกพอทุกคนอ้ากูจะต่อมาแค่ยี่สิบบล็อกเท่านั้นนะคือเราจะความกว้างขอ้โหขบวนนี้มันไม่ต้องเยอะก็ได้มั้ง เออทำง่ายๆความก้างก้างอะไรแต่ความกว้างกว้างเออใช่ความเรื่อยเนี่ยร้อนร้อนนี่อร้อนนั่นแหละความกว้างเออประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วมันไม่เปลืองบล็อกเลยยี่สิบยี่สิบห้าบล็อกไปยี่สิบห้าบล็อกพอดีเลยยี่สิบห้าบล็อกเหรอเราต้องตอบไั้หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเค เราจะทําแบบนี้ทุกด้านนะทุกคนก็เป็นด้านกูจะมีเทพอะไรเต็มตัวเลยวะเนี่ยนี่ถ้าล่วงลงไปแล้วหายหมดนะกูจะหาให้ว่โถูทถ้าไม่เหลืออะไรนะกูเศร้ากูเศร้าเลยไม่หาดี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 แน่นอนแต่คือแบบเพลงนี้มึงขึ้นแน่จบเลยจบดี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 เราจะไม่ตายนะทุกคนผมจะไม่ยอมพีชีพแล้วโดดลงไปตายข้างล่างด้วยเด็ดขาดแล้วต้องหายเทพมาสอ้บ้านเรามีทองเยอะไหม องน่าจะมีอยู่ในบ้านเรารวยบ้านเรารวยเออบ้านเรารวยนี่ผมว่าเห็นที่เรามีนะทุกคนไม่น่าพอใช่คือทั้งนื้ั้งตกเออมันไม่พอมันใชเยอะนุ้ยไอ้อยู่ในตัวนีนใช้เยอะแต่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยมึงจะมาเอากูลงแป๊บเด้ยวเดีวใจเย็นโอ้กูกลัวกูตายอ่ะกูต้องการลงไปข้างล่างว่าเลยเอ้ทุกคนเดี๋ยววิวว่าเราควรที่จะตัดไปตอนที่เราสร้างเสร็จเลยไหมสร้างเสร็จแบบเสร็จทุกอย่าง เออใช่เพราะว่าน้องน้องนี่เขาก็เขาเรียกว่าอะไรค้างอะไรเนี่ยค้างอะไรค้างอะไรครับค้างอะไรครับเดี๋ยโทษกูอีกแยะโทษกูอีกแะโทษกูอีกแะไม่มีไม่มีค้างไม่มีค้างค้างอะไรครับค้างอะไรครับเดี๋ยววิวว่าเอ้ผูว่านะเราตัดไปตอนนี้เราสร้างเสร็จดีกว่าเพราะว่าน้องน้องเ็นกูสร้างร้อยรอบแล้วเออเราจะได้แบบทําที่ฟาร์มแบบเท่เทไหมเราจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเราจะได้ฟาร์มแบบชิวๆไปทุกคนเดี๋ยววีวตัดไปตอนนู้นหน่อยกูรู้พวกมึงก็คอมเมนต์น่ะ พี่เบฟครับตัดคลิปไปเลยครับง่ายดีไม่ต้องมาสร้างหรอกเวรมึงสร้างบ่อยแล้วกูร <Ooh S 1> ู้อ่านใจพวกมึงได้กูดูกูเก่งโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้สร้างเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูขบวนเดี๋ยวโคตรเยอะเลย <unplug ged S 1> ใช่แล้วก็ตอนนี้นี่พี่เวฟกำลังทำการขุดเอาบล็อกออกอยู่ออกออกไหมอ่ะ <c oughs> คือเราเว่็นะแมนเกิดเว้ยแล้วก็พี่เฟรมเนี่ยเขาได้ทำการคราฟที่วาร์ปมาด้วย ใช่ครับผมเออคือเราได้ทงการกราฟที่วาร์ปมาด้วย่นงนครับผมมันจะได้แบบว่าวาร์ปไปตรงที่ปั๊มปั๊มเบเบสได้ง่ายใช่ไปใช่มันจะต้องมันมันจะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการสร้างอยี่ยโอ้โหอินเดอร์แมนโกรธเกิดช่วยเกิดโคตรเยอะเฮ้ยผมว่านะเว้เราต้องทําแบบว่าที่ปั๊มเวลหนึ่งที่ปั๊มเบเบสหนึ่งว่ะทุกคนอย่างละหนึ่งอะทุกคนเพราะว่าเบเบสมันจะไม่ได้ไอ้นี่นะมันจะไม่ได้เวลเออใช่เบเบสมันจะไม่ได้เวลแต่ว่าเราสามารถยืนเอาเบเบสได้งงงเลย คือมันจะเป็นอะไรที่โคตรแจ่งเออจะเป็นอะไรที่แจ่งมากฟ้าเดี๋ยวนะนะตอนนี้ตอนนี้เราเราขาดเลยไหมเราไม่ขาดเลยใช่ไหะเออตอนนี้เราขาดแค่เอเดอร์แมนไม่พี่ลูกเอเดอร์แมนเดิดออยู่ทุกคนเราต้องการให้มันเช้าเนี่ครับเพื่อถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้มันฝนตกมันอาจจะเกิดฟ้าผ่าแล้วบ้านกูหายได้นั่นเองนะทุกคนนะโอเคอันนี้อันนี้ผมตั้งที่22ไทม์นะ วิธีการไปโลกนั้นใช่ไหมเราแค่คลิกขวาแล้วก็ไปที่ใฟาร์มเบเบตถามว่าทำไมมันถึงได้เสียสามเลเวลถ้าเกิดว่าเราวาปโดยที่เราวาปไปโลกอื่นถ้ามันไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกันแต่มันจะได้เสียสามเลเวลไว้ทุกคนอย่างเช่นแบบไปนรกไปอะไรเงี้ยมันก็จะเสียสามเลเวลนะครับใช่เราจะเสียสามเลเวลอย่างเช่นกดแบมพยายามอย่าวาปบ่อยเพราะว่าเราจะจนเราจะจนเลเวลเราจะจนเฮ้ยเดี๋ยวว่าในขวางกตอนนี้ฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนข้างบนข้างบนไนะอยนกันลงมาลงมาลงมาไปอยู่อะไรข้างบนวะอันนี้คอมมิเตอร์แมนไงครับอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้เราต้องครับอันนี้ขึ้นมาโอเคแล้วก็ขาดเรสโตนกับพี่เฟรมครับเราจะสามารถทำอ่าคืาเรียกว่าอะไรท่อสุดเหรอฮะเอามาอยู่เอามาอยู่เรสโตนเอาเลยเรสต์โทนเอาเลยใส่เข้าไปโอเคเฮ้ยมึงรีบลงมาเลยเออเอาเรสโตนมาอย่าไปใส่ทิ้งมาก่อนอย่าเพิ่งกิน เอออันนี้มามันต้องครับอันนี้ประมาณเทียนอ่ะสามอันสามคูณเก้าสามได้เท่าไหร่พี่เก้าสามใช่เก้าสามยี่สิบเจ็ดเอ่าเนี้ยนะแน่โอ้โหแล้วแม่แมนยคิตแม่นมั้ยครับอโอจริงปัยนี่สิบเจ็ดจริงม่ดนะเี้ยบอกกันอันนี้ประมาณเก้าอ่ะดูทุกคนรูรคราบนี่เก้าอันเออยี่ิบเจ็ดว่ะ ไปแกไปแกโอ้โหให้คอมเมนต์มาทุกคนใช่ได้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 ถือว่าถือว่าเก่งถือว่าเก่งนะแล้วเราก็คราฟอันนี้แบบนี่อันนี้เราต้องกำมันเก้าอันนะอันนี้เราต้องกำมันเก้าเท่าสุกโอเคเรียบร้อยปถึงข้างบนอ่ะเอ่าใช่พี่นี่เดี๋ยวต้องทำอย่างนี้นี่พี่มีไอ้นี่ป่าพี่มีเบเบ็ดปะเบเบ็ดเงี้ยเด้ยวม้ยเฮ้ย มึงเอาออกเลยนะเอาออกโอ้ตกใจโอยบ้าเลยเก็บลูกลงไปตายไี่ใส่ก่อนใส่ก่อนข้ากันตายได้ก่อนเอออันี่เราพี่มีน้อยมากพี่มีสิบสามเองอะเอาใส่อันละหนึ่งเอาใส่อันละหนึ่งเบเบดอะข้อสูงหนึ่งเราก็ใส่เบเบดหนึ่งอันไว้ตรงตรงฝั่งซ้ายอ่ะพี่เห็นปะตรงแรกใช่ไหมอ๋อใช่ช่องแรกมันจะคือมันจะเก็บช็อปเบเบดให้เราเท่านั้นเว้ยโอ้อ่าคือแบบบันดีแต่ว่าผมคิดโอ้ยเจ็บเจ็บ ผมคิดว่า<ม>ตรงนี้<ม>อ่ะเราเดี๋ยวเมื่อกี้วนนเวดเอเดรียนลมลงมาตายผมว่านะเว้ยพี่ตรงนี้อ่ะเราควรที่จะให้เราขึ้นมาชั้นสองได้ด้วยเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะได้ขึ้นมาตีบอสได้ไว้ทุกคนเออถ้าเกิดว่ามันมีบอสเกิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบอสมันจะตกลงมาไม่ตายเว้เออ,เ,อเว็บเราทำอีกชั้นหนึ่งได้ปะทำไปอีกชั้นหนึ่งนี่ไงเขาจะทำอีกชั้นหนึ่งไงเนี่ยเราคือเราจะทำอีกชั้นหนึ่งอย่างงี้หรือว่าตีบอสออแล้วก็คือข้างบนนี้เราจออไว้ตีโอยเดี๋ยวกูทุ โอ้มีบล็อกซ่อนอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอกปุ้ยว่าเอ้ยแย่ๆเฮ้ยได้ๆว่าผิดวางผิดอ่ะพี่ใส่บล็อกไปด้วยอ่ะใส่บล็อกแล้วก็เราจะต้องใส่ข้าบนหัวด้วยนะทุกคนนะคือไอ้บนหัวนี่คือเราจะกันเอ็นเดอร์แมนมันมาจ้วงเรานะไม่งั้นว่าบล็อตเนี่ยเขาจ่อมาลรวตบเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าดาบเราไม่แรงพอเราก็ฆ่าบล็อตไม่ได้นะส่วนมากมันจะวาร์ปหนีอ่ะ อมันจะวร์ปแบบหายไปเลยอะไรเงี้ยใช่คือมันจะวร์ปแบบหายไปเลยเว้ยอบ,อบอสอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องมีดาบที่แรงพอเฮ้ยแล้วข้างบนลงาฟาร์มนี่เด้วยนะไออะไรนะน,นี่นี่เห็นไหมเราจะสามารถเดินอย่างนี้ได้เว้ยทุกคนเนเปิดเน้อน,น,อนอะไรรู้ป่ะเน้นไอฟาร์มที่ฟ้าด้วยก็ดีนะพี่บ้า<ด>เออใช่เราจะเน้นในที่เสกบอสด้วย ว่าถ้าเกิดว่าเราเสกบอสได้เราก็จะมีไอเทมดับดัดาเมจร้อยยี่สิบแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวฟเเราเราทำแบบนี้ได้ป่าวะทำยั้ไงวะทำอีกชั้นหนึ่งอ่ะอีกชั้นนึงเป็นแบบเก็บเวฟอีกชั้นหนึ่งเอาไว้เก็บเวลเหรอมันทำได้ไหมอ่ะมันมันจะแยกยอนดามจเกิดอ่เดยโอ้มันจะไม่เร็วว่างั้นเถอะเออมันจะช้าเอาดูทำไปเลยทำไปเลยอุ้ยมีบอสเหลืองเกิดป่ะพี่ข้างบนกลัวกลัวสวัสดีบอสเหลืองเฮ้ยพี่บี้เดี๋ยวพี่รอเก็บเอเอดเดอร์โปรเลยด ผมว่าเราต้องมาเสียไอตัวไอ้นั่นก่อนเว้ยเราต้องรอเก็บิเตอร์โฟสวัสดีเอเดอร์แมนเดี๋ยวเราจะต้องวิธีการเอาไอ้ไม่ไม่พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างอ่ะพีอยู่ข้างล่างเหรอเออพี่อยู่ข้างล่างพี่พี่พี่รอเก็บอยู่ข้างล่างนะได้ๆเดี๋ยวจะใช้วิธีสันดานอย่างคนเรานี่วิธีการเรียกเอเดอร์แมนเพื่อให้เอเดอร์แมนมันเดินลงไปตายไปทุกคนเราจะต้องคิกคิกอ่าคิกมัลไปที่หน้ามันนี่ตายปะตายอยู่ตายอยู่ตายรัวๆเลย ไม่ทำไมันบักตัวไม่ตายอ๋อบักตัวมันไม่ตายว่ามันวาร์ปวาร์ปไปไม่ไมจังหวะมันโดดลงไปมันวาร์ปอ่ะมันก็เลยไม่ตายมาได้เลยลูกพ่อเวนเห็นหน้าพ่อแล้วเวยต้องวิ่งเข้ามาบวกแล้วลูกเอ้ใช่กูลงมาเอาได้ไงว่ามันมันเก็บแต่เบเบตตายไหมตายไหมตาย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 เออมันจะมันอยู่ข้างบนมาอยู่ข้างบนได้ยันอ่ะได้มาสิบห้าแล้วสิบห้าแล้วสิบห้าแล้วสิบพอยไหม ไม่พอไม่พอสิบห้าจะเอ้ยพอสิบห้าพอแล้วเดี๋ยนะใช่มามาเลยไอ้ไเดแมนลูกพ่อตอนนี้ไ่เวฟมไม่ได้เปิดเสียงมอนสเตอร์นะทุกคนไม่งั้นว่าหูเราจะแตกทันทีเราจะไม่พยายามเปิดเสียงมันนะเพราะว่ามันน่ารำคาญมากเราจะทําตรงนี้ไว้ฟังเปเต่บอตกมาไม่ตายว่ะไม่มันวาาบปิ้มันก็เลยไม่ตายเออจังหวะมันวราปไปเฉยมันก็เลยทําให้เอเดอร์แมนไม่ตายไว้แต่ความจริงแล้วมันฆ่าเอเดอร์แมนได้แต่แต่ไอ้ผู้ที่มันไม่ตายก็คือมันวราปปิ้ว อย่ามาฆ่ากูอย่ามาฆ่ากูเออเรียบร้อยเย่มีบอสเดียวสองตัวเอ็นเดอร์แมนเราควรเอาไว้ตรงนี้เว้ยเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมานี่ทุกคนเราควรที่จะเอาไว้ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราจะทําเป็นแบบว่าเออ่รางรถไฟสับอันโอเคอย่างนี้แล้วก็ขึ้นมาแบบนี้นะฮะซึ่งเราจะเอาอ่าเขาเรียกว่าอะไรเอ็นเดอร์ไมค์ใช่เราจะเอ็นเดอร์ไมค์ใส่ไว้ตรงข้างบนเหมือนเดิมโอโจ้ด้วยเออนี่เนี่ยมามามาลงมาถึงมาไว้ มึงไม่ต่อขึ้นมาหากูให้มันจบๆเลยไปเออไอ้ย่ามึงจะต่ออยู่แหละกูไม่มีบล็อกเอ้าล่วงไปข้างล่างรู้นึกใช่เหรอโอเคมาละโอ้โหเอาเกณะ์กะเนเนเนเอาเชิวออกไปเกณฑ์กะเอาโทไายแม่มแม๊มแม๊มันบอกใครบอสไม่มีโอเคเนี่ยมึงทำกูระแวงอ่ะโอ้โททุกคนเลยทำตกใจอันนี้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะกูรู้สึกของเต็มตัวเอาอันนี้มา เราจะมาดูนะครับว่าดวงมันจะดีหรือเปล่าสอเฮ้ยระดับ VVF ดวงก็ต้องดีแล้วดิ๋ยวว่ะเจ้ยกูฮิวก่อนเลยเดี๋ยวกูตายอยากเห็นจริงๆเลยอยากเห็นจริงๆเลยไอ้พวกแกบอกๆหน้ากูด้วอ้พวกเฮ้ยทำไมมันดับยากจังวะบอกแล้วดวงมึงไม่ดีเฮ้ยทำไมมันดับยากเลยอทุกคนเค้ดับยังยากอ่ะต้องตายเฮ้ยเอ็นทำไมดับยากมากดูดินี่ป่ะมีมีป้ายป่ะเนี่ย มีมีมีป้ายมีป้ายแต่ทำไมไม่เกิดเลยพี่เฟรมขึ้นขึ้นเราเราต้องปลาช่วยกันหรือยังไงวะพี่ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาพี่เดี๋ยวผมไปเอาอุปกรณ์มาก่อนแป๊บหนึ่งรอผมนิเดียวตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวขอไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งได้เลยกูกลับไปบ้านตั้งนานทุกคนสุดท้ายของที่กูจะเอาอยู่ในตัวไอไอไอแดงเนี่ย เนี่ยมามา,มา,มาเมาเลนะ้เนยดีเป็นไงคือแบบมึงหลอกให้คุณกลับบ้านไปต้งไกลไเว้เน้ยแล้วแบบของอยู่ในตัวมันไอ้บ้าเลยอู้ล้วมึงไม่ดอบเลยทำไ,ไมของหน่อย<า>ป้านไม่ถูกปาอ,อะไรสักคำเลยเี่ยเกิดหน่อย พี่พี่เฮ้ยพี่พี่เอาเอเดนแบน์เรไปพี่เอาเอเดนแบน์เรไปไม่เด้เดนมึงเอาหมดเออมันเราไปไม่ได้เดนเอเดนไม้ตายแน่ๆเออใส่อย่างเงี้ยไอ้อย่าทำพ่อลูกเองอย่าเออเรียบร้อยปั๊บปั๊บโอ้ยเรียบร้อยพี่ดูไล่พี่ดูไล่พี่ดูไล่พี่อยาขึ้นมาข้างบนนะไม่งั้นเอเดนแบนเห็นเอเดนไม้มันตบพัว ไม่พี่พี่ตีทิ้งก่อนได้ไหมพี่ตีอันนี้ก่อนนะเออเตีตีทิ้งเลยเราได้เราได้เอ็นเดอร์ไมล์แล้วทุกคนเราได้เอ็นเดอร์ไมล์พร้อมชื่อ12บสไทม์แล้วนะทุกคนนะเราจะทุบข้างคากออกแล้วก็เราจะเอาเจ้าเอ็นเดอร์ไมล์ให้มันอยู่ตัวเดียวแล้วมันก็จะล่อเอ็นเดอร์แมนนี่อีซี่แต่ไหพี่ว่าต้องต้องเขี่ยกลัวแบบว่าเอ็นเดอร์ไมล์ตายอันนี้ก็อันนี้แล้วก็เอาทีเล่นนิดเอาทีเล่นนิดเอาทีเล่นนิด เออได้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 เฮ้ยไอ่เดี่ยวเดี๋ยวมึงไม่เกี่ยวมึงไม่เกี่ยวกับกูมาตีกูทำไมเนี่ยไอ้กว่าเลยเฮ้ยไอ่ใบแก้วเฮ้ยใบแก้วอยู่ไหนวะมึงไปมันล่วงไปแล้วเียวมันล่วงไปแล้วใช่ป่ะใช่ป่ะตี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 ใช่ป่ะเน่เน่เน่เดี๋ยวเดียวยูโค้ดอุ้ยเดี๋ยวเดี่ยวมึงเฮ้ยพี่เฟม พี่เฟมช่วยคนพีช่วยก่อนจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยคนช่วยคนพี่พี่เฟมมือดักดิมึงดักดิมึงมือยัเต็มดักกกูโด่เวฟมพี่เฟมพี่เฟมกูจะตายแล้วพี่เฟมไม่ไม่พี่ไม่เออช่วยหน่อยพี่เฟมตัวเดิมพี่เฟมมือเกิดกับมึงบาดไอ่บาดเอ่ ดูดูดูอย่านะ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 เราต้องเออไอ้เรืบอสเราจะทำไงเวฟบอสหรอเราก็ตีได้พี่เราตีได้เออเรียบร้อยทุกคนโอ้โหพวกมึงเนี่ยเนาะเดี๋ยวเราทุบนี่ก่อนแล้วก็เอาอันนี้ใส่แทนไปเพิ่มันพออกมาโอ้ มึงหักบอสออกงั้นเลยมันจะบมึงหดกับบอสกูจังว้าไอ้บ้านเลยมึงเกี่ยวเหวินบอสบินเลยมัทุกคนเมื่อกี้เหวินบอสบินเดี๋ยวนนี้เราเก็บไว้ในตัวอาแล้วเรียบร้อยทุกคนแค่นี้เอ้าโอ้ยยังลมเฮ้ยทำไมกูไม่รู้สึกเจ็บวะเวลาเหยียบมันลาบาเนี่แม้แค่นี้ก็มันไม่ต้องใส่บล็อกกันก็ได้นะเว้ยบอสมันก็ไม่ออกใช่นขอมันกระเด็นขอมันกระเด็นออก อ้าวลงอ๋อของกระเด็นออกไปไกลใช่แล้วพี่ต้องทำประตูด้วยเด็กทำประตูทำประตูเออเรียบร้อยทุกคนแค่นี้ข้างในก็จะดอบแบบเบเบ็ดย่ตีบอสแล้วลัวเราจะมีดาบดาเมจร้อยแล้วนะทุกคนหน้าแต่ก่อนอื่นที่เราจะทำดาบดาเมจร้อยกูต้องการดาบดาเมจเอ่อดาบบินไม่ไม่เราต้องทำธนูก่อนจะได้ดาบบินเออเราต้องทำดาบบินด้วยเออดาบบินพโ้ชอดอีซี่ โอเคหลังจากที่เรามีตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็เดี๋ยวพี่ว่าเราค่อยมาเอฟไหมเออเนี่ยเห็นไหมมันดอกเยอะมากเลยทุกคนดูดอกเยอะมากๆเลยดรอดอกเยอะมากไป็บเวดอกเยอะมากอือแล้วบอสก็ดอกเยอะมากเหมือนกันไปกลับบ้านเดี๋ยวพารหน้าพวกพี่มาทำที่ฟาร์มไว้เลยรอเลยเออแล้วก็อันนี้ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้ก็คือว่าเป็นฟาร์มของเราเองแต่ว่ามันยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะคือมันคือฟาร์มที่ยังสร้างไม่เสร็จนะทุกคนนะคือตรงนี้เฮ้ยพี่เฟรมมาดิเดพี่มาเอาเุาเรียกว่าอะไรนะ เอาีซีย้ายมาอยู่ชั้นบนนี่พี่ไหมย้ายเลยเลยเออย้ายย้ายย้ลูกก้อเดี๋ยวนะจำได้ว่าเราต้องครับไปรามีอ้อยไหมอะอ่อชั้นนึงโอเคเยี่ยมเลยทุกคนบ้านไม่มีอ้อยยไม่มีเลยไม่มีสักนิดเลยอ้อยอะเดี๋ยวเราต้องหาอ้อยไว้ทุกคนผมว่าเราต้องใช้อ้อยเป็นส่วนผสมในการทําดาบหรือว่าธนูหรืออะไรพวกนี้เราต้องทำใบปินช่ทกระดาษ เออต้องนำกระดาษอ้อยแต่อ้อยไม่ได้หายากทุกคนอ้อยหาอ e a ีอีซีบ bro ี่อีซี่อีซี่แต่อยู่ไหนล่ะีซี่เฮ้ยถูกทำไมกูไม่ขีอ เว่ขี่ชาวกล้วยปะพี่น้องบอกพี่เวฟครับบางกรพี่ชื่อบนนอกบันนอกก็นั่นแหละฮะทุกคนคือต่อนบันนอกมันก็คือชาวกล้วยนะใช่ได้ใช่ได้เอ้ยชื่อเท่ไม่ชาวกล้วยเอ้ยกูเท่กันเยอะมองเอ้ยอะไรอะไรอะไรมาดูไอ้กัญชานะุเล็ดดูดิดูดิไปไปไปบินหาบินหาดิไปบินหาดิไปบินหาอ้อยยิงยังไงวะ อะไรเอ้ยอะไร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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยได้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 เท็กไงอยากลองเล่นบ้างไม่เคยกดมึงได้ได้ได้เอาสกุลล้วงไกลนะมึงนะได้ได้ได้เอาดูดูดูไอพวกทุเรมันมาทำทุกคนจบกล้วยรึกปล่าไป เดี๋ยวปัญหาอ้อยทุกคนผมว่าอ้อยไม่น่าจะหายากอยู่แถวๆนี้ก็น่าจะมีเออพี่รู้สึกเอ้ยเจอแล้วพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วเฮ้ยเอามาไม่เอามาเราต้องทำฟั่งอ้อยด้วยเดี๋ยวชั้นบนนี้เราต้องผมอยากจะเลี้ยงผึ้งด้วยลูกพวะลูกพวะเราจะเลี้ยงแกะเลี้ยงผึ้งเลี้ยงอ่าหมูเลี้ยงวัวเราจะเลี้ยงทุกตัวที่ขวางหน้าทุกคนมาเร็วเอาชีวิตรอดมาเร็วมาเร็วมาเร็วสวัสดีชาวกล้วยอย่าเดินหนีพ่อนะโลกชาวกล้วยมึงโอ้โหเฮ้ชาวกล้วยเป็นอะไรเนี่ย ตกใจอะไรบ<ด>ิน<ด>ล่อนสะเท่เลยสควอชสควอชมาหนีมาเออเห็นไหมอ,อุ้มังกรผมพูดรู้เรื่องว่ะบอกให้บินลงมามันก็บินลงมา,าไปไปเจอมังกรแดงว่ะเดีย๋ยวค่อยไปไฟพี่หลยรอบม,มีธนูก่อนเย้รอบ เราเรามีธนูโหดกับพี่แต่เราค่อยไปไฟกับมันพี่ตอนนี้เราจับได้แล้วมันเหมือนแมังกรตอนที่เราตอนนี้เราต้องต่อยพี่อย่าร้องลูกอย่าร้องข้อลำคาลูกอย่าร้ออย่าล้อเป็นน้ำเปิดเสียงกันหน่อยสิ่งที่เป็นไกดดูดุเลยถึงจะไม่ลำคาญมาเดี๋ยวเรามาลองคราฟกระดาบดีกว่าทุกคนเดี๋ยวพี่ว่าเราจะดูบูปินไอธนูดีว่ามันมันต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวนะ ธนูธนูธนูมันต้องใช้ใยด้วยใยเรามีไหมไม่มีเดี๋ยวเราเอาใยดูก่อนว่าธนูมันคราฟยากหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราฟาร์มอ้อยเราจะไว้ไหนดีแหละใช้แล่พิเศษฟาร์มอ้อยเหรอฟาร์มอ้อยฟาร์มอ้อยเอาไว้ข้างข้างน้ำก่อนก็ได้พี่เฮ้ยเรามีอ้อยอยู่ในบ้านอยู่นี่หว่าเอ้าไม่หานะไปโา้โหไม่หานี่แหละธนู โ <Okay. S 2> อเคเราจะกขับหลอกเราไปอ่ะมันหลอกเราไปดูดอะไรอะไรครับอะไรครับงงยังครับงูยังครับงูยังครับงงยังครับน,บ <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาดูตานูดีกว,ว่าธนูเนี่ยอันนี้ดาเมจสามสอง,ง,งแต่ว่าถ้าเราทำมาดาเมจมันจะมากกว่านี้อยู่แล้วนะทุกคนไอ้บ้านใหม่มันเป็นที่ผลิตมอเตอร์แล้วเว็บใช่หรอมอเตอร์กันเยอะมอเตอร์เกิดธนูมันเหมือนจะใช้อ่าอะไรอ่ะมันต้องใช้เบเบ็ดเบเบ็ดกลางเอ้ยขับง่ายธนูใช้เบเบ็ดกลางใช้เป็นแร่สีอสีะไร อ๋อแล้วนี้เราสามารถคราฟได้ง่ายเลยทุกคนธนูอันไหนธนูอันไหนธนูไอ้นี่ไงธนูธนูใหญ่อะธนูใหญ่ธนูใหญ่สุดอะนี่บอกทีละสามนัดอะสีลุ้งอะธนูเออธนูแบบสีวิบวับวิบวับวิบวับแต่ว่าผมว่านะเว้ยทุกคนนี่เอายี่ตัวเดี๋ยวพาร์ทหน้าพี่เว็บจะไปฟาร์มลูกแก้วบอสไว้ด้วยทุกคนลูกแก้วบอสเนี่ยคราฟแบบไม่ยากอันเนี้ยสีฟ้านี้ใช่ไหมหาได้จากฟาร์มฟาร์มเบเบดเลยมันดรอป เออส่วนอันนี้ก็ครับง่ายนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันใช้แค่หินเนเธอร์แล้วก็ผงหินเรื่องแสงใช่เอาไว้ดีกว่าเดี๋ยวพันหน้าพี่จะฟาร์มถุงบอสบอสสีอะไรดีพี่บอสบอสแดงไหมบอสแดงบอสแดงบอสเหลืองก็ได้เออเราเดี๋ยวพันหน้าพี่จะฟาร์มบอสแดงไว้สักประมาณ หกสิบสี่ถุงแล้วกันทุกคนใช่เราจะฟาร์มไว้สักกองนึงคือกูกาดแบบมีมีดาบห่อเหินเดินอากาศเลยคือกูจะบินได้บ้างกันเถอะไปเกินไปเอ้ยเอาเอาเอาเอ็มบีซีเอาเอ็มบีซีขึ้นไปอยู่ข้างบนด้วยเอาเอ็มบีซีไปอยู่ข้างบนด้วยเอาเอาเอาลากลากลากมันไปลากไปแล้วต้องเอาเอ็มบีซีย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนเราจะไม่เอ็มบีซีไว้นี่ แล้วมึงเปิดโลกโจ่งกันนะมึงไม่มีตัวอะไรมาแดกมันหรอวะเนี่ยโอ้ยมันดีแหละเราไว้ใจในบ้านเราไงบ้านเรามมนนีต้ออ่าาเรปลอดภัยเออแต่เมื่อกี้มึงเพิ่งบอกมีแหล่งผลิตซอมบี้ไดูแกบ้านหลังดูนกัเลยบ้านให,<ด>ใหม่เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เดีวิลจะสร้างให้เสร็จนะทุกคนเนาะพาร์ทหน้าเดี๋ยวเราจะมาทําการปั๊มบอสกันซึ่งเดวิลจะทําไว้ประมาณ64ถุงออแล้วก็เดี๋ยวพาร์ทหน้าผมว่าเราก็น่าจะได้ธนูแล้วก็ดาบบินเว้ยเอาดาบระเบิดร้อยเลยใช่ไหม อาดับดับบินดับบินดับบินเพราะดับดับเมียร้อยนี่ผมว่ามันต้องฟาร์มอีกนานใช่มันดับมันฟาร์มยากรือไม่ดับดับเมียร้อยเออฟาร์มยากมากเออเดี๋ยวเราต้องไปล่าบางตัวด้วยเอาไปทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมเดี๋ยวพี่โอขอแค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวเราขอไปฟาร์มของก่อนละกันเนาะก็เดี๋ยววันเสาร์เราจะมาเจอกับโอ้โหของที่เราฟาร์มไปเนิ่นนาน เราจะได้เป็นพระเจ้าสักทีโอ้โหอยากจะเป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยอยากจับมังกรมังกรเออใช่กูจะเป็นพระเจ้าแล้วกูจะจับมังกรกูจะไปหามังกรมาเลี้ยงกูจะคืนจีบเชอร์รี่เชอร์รี่ต้องกลับมาพ่อนะลูกอยากเห็นกูอยากเห็นอยากเห็นอะไรเห็นเชอร์รี่เอยากเอ้ยเดี๋ยวพาไปเจอเชอร์รี่โอ้ยทุกคนจำไวคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อไม่ใใจมีแวบด้วยกันนะครับผมจำไวคลิปหน้าคลิปก็สุดครับไป้วครับผมบายครับผมเราต้องการให้เชอร์รี่กลับมาในซีรีส์หลักทุกคน ผมจะพยายามเอาเชอร์รี่กลับมาให้ได้ <Hey. S 1> เชอร์รี่ลูกพ่อเอ้ยไม่ทำแหละ